สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามวันนี้บ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องมาเลาะชมวัวงามนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องนะครับผมวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 เป็นเสาร์ที่อากาศเย็นนะครับผมท้องฟ้าก็มีเมฆนะครับตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศเตือนไว้ว่าช่วงนี้ฟ้าฝนสิมีแล้วพี่น้องผู้ใดกำลังเกี่ยวข้าวตากข้าวอยู่ก็ให้ระมัดระวังพี่น้องเนาะนะครับผมก่อนจะออกชมไล่ตัวก็ ฝากบ้านสมหวังวัวงามน้ำแน่ซอยกันกดติดตามให้น้ำในพี่น้องนะครับผมเป็นช่องน้องใหม่เพิ่งจะเปิดโตนะครับพี่น้องก็ซอยกันกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับผมไปออกอัปเดตไล่โตพี่น้องนะครับผม สาวหน่อย ตัวหนึงนะครับบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่งามอยู่พี่น้องต้นโตดีอยู่สีสันดีอยู่บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ เบิ่งกันนะ บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่สวัสดีครับ แม่สาวหน่อยเนาะ
ค่ะ
แม่สาวหน่อย อายุปีกว่าแล้วเนาะ
นี่ แม่นค่ะปี2
ประมาณเนาะ
เดือน
ปี2 เดือนแล้วลูกสาวผู้ใดฮึ
จังหว่าเด้อค่ะอันนี้พ่อบ่รู้จัก
แต่ว่างามอยู่เนาะต้นโตตะหนอกมันงามตะหนอกตั้งตรงขาหน้าดีต้นโตยาวพี่น้องนมสีเต่าน้ำไต้งามกระชับดีหางยาวพี่น้องเกือบถึง
ค่ะ
เล็บหน่อยนะครับผมเครื่องดำหางยาวพี่น้องต้นโตดีโดยเฉพาะตะหนอกเพิ่นงามพี่น้องเป็นงัวแม่สาวหน่อยสีหน้าตาดีล่ะพี่น้องเนาะ
มีอันนั้นแน่ก็ขี้กระตอดอยู่ตาเพิ่นน่ะแต่ว่าก็ฉีดยาแล้ว
อ๋อเพิ่น อ๋อ
ก็แห้งลงแล้วล่ะค่ะ
มีตำหนินิดนึงอยู่ตาเนาะบ่เป็นหยังเนาะบ่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมพี่น้อง
ค่ะ บ่ค่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมใดๆ
แข้งขาประกันค่ะบ่เป็นหยัง
ดีเนาะประกันดีอ่ะเป็นงัวหน่อยอยู่เปิดเท่าไหร่คือตัวนี้
อันนี้35,000ค่ะ
35,000พี่น้อง35ถ่ายเพิ่นก็ประมาณเกือบ130ได้เนาะ
ค่ะ
สูง120กว่าเกือบ130เนี่ยพี่น้องนะครับนี่คือต้นโตควายงัวแม่สาวตัวนี้พี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้ นะครับราคาเบาๆ บ่ฮู้พอแต่ว่าเบิ่งแล้วเป็นตามีเรามีก่ออยู่พี่น้องเป็นตาพอดีอยู่พอดังอยู่นะครับเบิ่งต้นโตเพิ่นแล้วถ่ายเพิ่นงามดีเบิ่งเอารายละเอียดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดต้นโตเพิ่นนะครับงามอยู่นะครับผม35มาจากไสครับ
แม่นค่ะ ทุ่งนางโอกค่ะ
อ๋อบ้านทุ่งอีโอกนี่เนาะบ้านทุ่งนางโอกตำบลทุ่งนางโอกมันยโสธรเฮา
ค่ะ ค่ะ แม่น
ใกล้ๆนี่พี่น้องทางไปกุดชุ่มเนาะบ่ไกลเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
086
086
254
254
3129ค่ะ
3129ห้อยหยังฮะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อคูณเนาะ พ่อคูณบ้านทุ่งนางโอกพี่น้องนะครับผมเพิ่นเอางัวแม่สาวหน่อยมางามดีนะครับผมเอ้า บักเทิกไงได้แต่บ่ห้อยไอ้แต่ขายอยู่บ่ว่านนี่ ว่าได้ขายบ่ เชื่อไม่ใส่ละบานนี่ หน่อยไอเพิ่นได้แม่บักใหญ่มากพี่น้องตัวบักใหญ่พุ่นน่ะโอ้จะไปใส่เอามาตัวเดียวบ่ครับนี่ โอ้เอาอีกเนาะคันสันเนาะ เอามาเอาอีกนี่ผู้ถือบ่ล่ะบ่มีผู้ถืออันนี้เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้46,000
46อุ้ยทองบ่ตัวนี้
เพิ่นทับแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่า
โอ้ว่าท่านประกันเนาะทับแล้วเนาะ46เพิ่นเปิดไว้อุ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องสีจัดจ้านเลยสีแบบจัดจ้านอีหลีนะครับถ่ายสูง135ได้นะพี่น้องได้ลูกมาแล้วเนาะเจ้าตัว
2 ถึง 3
2 ถึง 3ตัวเนาะขั้นในท้องก็คือตัวที่3เบิงทรงนะครับหางยาวพี่น้องลากดินหางยาวลากดินเล็บขาดีน้ำไต้งามพี่น้องน้ำไต้งามนะครับต้นโตดีหนังหนาซาใหญ่ของตัวนี้พี่น้องนะครับแต่ว่าสูงนี่ประมาณ135ได้นะครับผมเบิ่งเต็มโตพี่น้องเบิ่งหน้าตาลูก2ลูก3ในท้องถ้ามีนะครับผมเอาไปลุ้นเอาเต้าเพิ่นบ่ประกันเปิด46เนาะราคาพอต่อรองเบิ่งสีสันดีพี่น้องนะครับงัว เป็นตะเลี่ยงนะครับงัวตัวนี้หนังหนาเนี่ยดีนะครับผมเปิด46ใส่ตัวหนึ่งคือ
นั่นค่ะต้นน้อยๆนะต้นนั้น 20,000 กว่าค่ะ 26,000
อ๋อแม่ 20,000 26,000แม่สาวหน่อย26,000เดี๋ยวผมสิไปถ่ายรายละเอียดให้พี่น้องนะครับผม นี่26,000เพิ่นเปิดไว้นะครับ หอยคูนบ้านทุ่งนางโอกนะครับเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แล้วนี่26เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยสูง120ได้พี่น้องนะครับผมนี่ นะครับ เบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้อง3โตเพิ่นได้มาผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องนะครับผม งามดีนะครับผม ก็ นะครับผมงามดีสายงัวนี่46นะครับผม46แม่แยกลูกมาลูก2แล้วลูก3ในท้องถ้ามีเอาไปหลุดเอาหนังหนาสายใหญ่ดีตัวนั้น35เนาะขอบคุณหลายๆมานครับผม ครับผม งานต่อพี่น้องนะครับผม
พูดแล้วก็ต้องเฮ็ดเลย
<laughs>
จังซี่มันก็เลี้ยงไว้จักอาทิตย์จักเดือน เดือนที่เดือนให้รู้ว่ามันเป็นตัวใหม่ก่อน
เอาอะไร
สวัสดีครับบ้านสว่าง Channel สิทายถ้ำไห้คือลูกงามเถอะเนาะลูกพ่อใดคือนี่
ลูก ล็อกครับลูกจะล็อก
เดี๋ยวหรอกอุ้ยอีหล่าคืองามแต่ หน้าตาเบิ่งพี่น้องสุดยอดงาม สวยดีงามดีจักเดือนเหรอคือนี่
เดือนกับ 22
อ๋อเดือนกว่าๆพี่น้องอู้งามลูกงามใจลูกงามดีเดือนล็อก คุ้มดีนี่แม่เพิ่นแม่สายหูแต่ว่าลูกออกมาคุ้มหูเริ่มคุ้มหูใดพี่น้องเดือนกว่าๆลูกงามพี่น้อง ลูกงามโอ้สุดยอดลูกเพิ่นคุ้มลูกดีใจลูกดีแม่เพิ่นนะครับจากโค้งแน่พอเพิ่นให้ลูกดีลูกแม่สูงเกือบ150ได้พี่น้องความสูงเพิ่นแม่สายหูเหรอพี่น้องนะครับแม่สายหูโบดเต็มพิกัดนะครับผม เบิ่ง นี่แม่เพิ่นนะครับผม เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง โค้งแน่นะครับผม เบิ่งนมเพิ่นนะครับผมหางเพิ่นยาวอยู่พี่น้องนะครับเครื่องดำดี งามดีแต่ว่ามีโค้งแน่แหละพี่น้อง ครับผม โคมนี่เปิดเท่าไหร่โคมนี่ฮึ เปิดเท่าไหร่โคมนี่
เปิดไว้57,000ครับ
57เนี่ยราคาพอฟังพี่น้อง57นะครับผม57เพิ่นเปิดไว้นะครับผมนี่ลูกเพิ่น อ้อใส่บักกระดิ่งหน่อยๆได้แต่ว่างามพี่น้องนี่แม่เพิ่น อ่ะ โดยเฉพาะลูกอนาคตลูกเพิ่น57งามดีโอ้ยต้นโตดี แต่งเขาขึ้นนี่หน้าตาดีอ่ะ หลังดีเนื้อหนังดี57เนาะเปิดไว้เนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ครับผม 065ครับ
065
737
737
2407
2407พี่น้องมาจากไสฮึ
เสลภูมิครับ
เสลภูมิเนาะโอ้ยเสลภูมิร้อยเอ็ดงามหน้าตาซะมาสวยเด้อลูกงามดีไว้หน่อยตัวนี้ขอบคุณหลายๆมานครับผม งามดีอ่ะ นี่ก็งามพี่น้อง นะครับผม สวัสดีครับแม่สาวเนาะ
ครับแม่
แม่สาว ต้นโตดีพี่น้องเงาอาดลาดต้นโตดีเครื่องดำหางเงาน้ำไตงามพี่น้องจุดเด่นน้ำไตถึงเลยถึงถ่ายถึง ต่างข้อเพิ่นงามดีลูกพ่อใดฮึ บ่ฮู้พ่อเนาะแต่ว่างามแล้วน่ะหนังหนาสายใหญ่ดีเป็นลูกมีเรามีก่ออยู่ดอกเบิ่งทรงสูงถ่ายสูงประมาณ130ได้นะพี่น้องเครื่องดำชัดเจนนมชีเต่านะพี่น้องเบิ่งเอานมพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องอ่ะเบิ่งรายละเอียดเอา บ่ฮู้เพิ่นเปิดเท่าใดโอ้ต้นโตดีหางใหญ่ งัวหางแขพี่น้องตัวนี้งัวหางแขพี่น้อง นะครับผมงัวหางแขงามอยู่ นี่คืองัวนะครับผม ตัวนี้แม่สาวนะครับผม งามดีเพิ่นเปิดเท่าใดมาฟังราคานำเพิ่นเปิดเท่าใดครับ
45,000ครับ
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง45เบิ่งให้เต็มโตพี่น้องเบิ่งเอารายละเอียดมาจากไสครับ
น่าจะข้ามเป็นเจียว
คำเขื่อนแจ่วเฮาเนาะครับเอาฝากเบอร์โทรหนะครับมัน
062
062
180
180
5405
5405งัว แม่สาว45เพิ่นเปิดไว้พอต่อรองพี่น้องท้องดี น้ำไตดีหน้าตาดีนะครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆมันมานะครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับผม นี่ก็งาม งัวตัวนี้งาม ลูกสาวงามพี่น้องแต่ว่าของผู้ใดบ่ฮู้เพิ่นผูกไว้นะครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ สายเหนือก็ยังอยู่พี่น้องนะสายเหนือก็ยัง อ๋อคืองามแต่นอสายนะครับผม เรื่องบรรยากาศพี่น้องเรื่องบรรยากาศการซื้อการขายงัวนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง นะครับผม สวัสดีครับ แม่สาวหน่อยเนาะ
สาวน้อยจ้า
ลูกพ่อใดเหรอ
พอ KF31
โอ้ลูกพ่อ KF31 พี่น้อง
แต่ว่าใบหลอดเพิ่นเสีย
เนาะใบหลอดเสียเบิง หน้าตาต้นโต สูงร้อยเท่าไหร่เนาะความสูงทายเพิ่น
125
125ได้เนาะ หนังหนาสายใหญ่ตะนอกตั้งตรงขนาดงามลักษณะงัวงามพี่น้องลักษณะงัวงามตั้งตรงขนาดแต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเนาะเขาบ่ได้แต่งน้ำไตงามพี่น้องน้ำไตกระชับดีเครื่องดำหางงามพี่น้องนะครับเบิ่งเอาหางจับสูงนะครับหางจับสูงงามดีพี่น้อง ต้นโตดีแหละล่ะพี่น้องนะครับหลังตรงดีเบิ่งลักษณะ ลูกเคฟ31บ่ต้องห่วงพี่น้องงามนะครับผมงามดี เปิดเท่าไหร่ครับแม่สัน
เปิดไว้35พร้อมส่งค่ะ
เนี่ย ราคาพอฟังพี่น้อง35พร้อมส่งฟรีนะครับต้นโตดียาวอาลาดพี่น้อง แม่สาวนี่พอเอาไปเป็นแม่ขอกแม่คายได้นะครับผม อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัด
095จ้ะ
095
058
058
9571จ้ะ
9571มาจากไสเหรอ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องลูกสาว KF31 ต้นโตดีงามดีนะครับผมพอเอาไปเป็นพอเขาแม่ขอกแม่ขายได้นะครับผมแม่บอกได้เนาะ
ได้
งามอยู่นะครับผมเอามาตัวเดียวบ่ลูก
เอามาตัวเดียวค่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆมาครับผมครับผม งามดีพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขาย ว่าที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางนะครับผม ยางมาทางพี่น้องนะครับผม นี่บรรยากาศ มันหรอบ่หอยเตา มันอยู่บ่โอ้ยนึกว่าหอยเตาลงขอโทษโอ้ยคือการกับหอยเตาวานหอยเตาอาจจะมาลงในหอย <laughs> สวัสดีครับแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูก แม่หูกระทบแน่เนาะสูงสูง150ได้เนาะ
นี่สิได้ร้อยห้า
ได้แล้ว150ได้ความสูงเพิ่นนะครับนี่แม่เพิ่นนะครับลูกชายเนาะ
ลูกชายลูกชาย
ลูกชาย ถ้าแม่ได้ลูกชายแม่จะโค้งแน่จักหน่อยเนาะ
แม่ทับได้2 เดือนแล้ว
แม่ทับแล้วใส่พอได้ไหม
ใส่ก้มโตไว้
โอ้ใส่โค้มตัวไว้พี่น้องนี่
นี่พ่อเดียวกันนี่
โอ้พอเดียวกันโค้มตัวไว้แม่เพิ่นสูงเลยพี่น้องสายหูกระทบแน่สูงอีหลีต้นโตเพิ่น เครื่องดำพี่น้องหางยาวนะครับผมนมสีเต่าชัดเจนเนาะติดโบสหน้าติดโบสพี่น้องเบิ่ง
ใส่โบสที่
น้ำไตดีแล้วนะครับชิบหูดำดีนี่ลูกไส้เพิ่นนะครับแม่ทับแล้ว2 เดือนแล้วเพิ่นว่าทับพอเก่าเนาะลูกฟูแล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าตะเก่าได้นี่สลับกัน สีสันสีลูกเพิ่นเนาะ สีสันดี นะครับแดงเข็มเลยอ่ะเปิดเท่าไหร่โค้งนี่บัดนี้
12
62เนี่ย ราคาแบบซื้อ2ได้3เลยพี่น้องเอาไปลุ้นเอาในทองอีก2 3ในทองพี่น้อง62เปิดไว้ ราคาพอต่อรองมาจากไสครับ
มาจากวัดติวครับ
ป้าติ๋วเนาะป้าติ๋วยโสธรเฮาครับฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
093
093
082
082
8788
8788พี่น้องเพิ่นมาจากป้าติ๋วแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกงามแม่ใส่แล้ว2 เดือนแล้วทับพอเก่า
แม่กับลูกแรก
นะ แม่กับลูกแรกลูก2ในท้องเนาะ ผู้แล้วแม่เพิ่นมาเอาไปรุ่นเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม62ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับเพิ่นมาจากป้าติ๋วห้อยหยังคือ
ไฮไล
ห้อยไล่ป้าติ๋วพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องอู้มาเบิ่งแม่บักใหญ่ บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้มูลบ่แม่บักใหญ่เลยบาดนี้ สูงอีหลีสูง160ได้แล้วพี่น้องนะครับผมความสูงเพิ่น สวัสดีครับ แม่ใหญ่ข้างนอกเอ้ยพี่น้อง มันสิ160ได้บ่ความสูงเพิ่นได้เนาะ สูงอีหลีพี่น้องแม่นี่ นะครับผมน้ำไตงามหน้าตาเพิ่นเบิ่งเอาสีแดงนะครับผมแดงบ่ถึงกับจัดเจ้าก็แดงงามแล้วพี่น้องเครื่องดำหางยาวพี่น้องเครื่องดำเครื่องดีนมสีเต้าชัดเจนโอ้ยนมงามพี่น้องนะครับผมนมงามดีต้นโตดีสูงตะนอกตั้งตรงขนาดหัวใหญ่พี่น้องสูงอีหลี สูงกว่าคน <laughs> โอ้ใหญ่อีหลีเนาะใหญ่บ่ทันท้องบ่
ท้องครับ
ท้องแล้วเอ้าใส่พอได้ไผบัดนี้ โอ้เพิ่นมีใบมีหลอด ใบหลอด
สองครับไอ้
KF 72เจ้าสีประดูเนาะเจ้าสีประดูพี่น้องเอาขอเบิ่งใบ ถ้ามีผู้สนใจนี่ใส่กับเจ้าสีประดูพี่น้อง KF 72พี่น้อง KF 72เจ้าสีประดูพอแดงจึงครึ่งแหละพี่น้องพอบักนี้แดงจึงครึ่งเอาเปิดไว้เท่าไหร่บัดนึง
75
75เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง75เพิ่นเปิดไว้ในท้องเพิ่นเจ้าสีประดูได้พี่น้อง KF 72
เราเป็นลูกสติงเล่ครับ
เพิ่นเป็นลูกสติงเล่อ๋อสายสติงเล่ใส่กับเจ้าสีประดูไว้พี่น้องสติงเล่ก็เป็นพ่อดังอยู่แล้วนะเพิ่นเป็นลูกสาวสติงเล่ สูงไงสุดยอด ลูกออกมาจังสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะ75เพิ่นเปิดไว้ฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
096
096
862
862
7947ครับ
7947มาจากไส
จากไส้บุญจะ
ทรายมูลยโสธรอุ้ยพี่น้องเบิ่งแม่บักใหญ่ สุดยอดเลยประกันทองพร้อมเลยได้ราคาประกันทองได้พี่น้อง75เจ้าสีประดูลูกสาวนี่คือสติงเล่สุดยอดเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม มาต่อพี่น้อง ไปสายงัว นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางพี่น้อง กะบ่ถึงกับหนาแน่นนะครับพี่น้องเสาร์วันอังคารก็ได้ซ้ำหนึ่งประมาณหนึ่งบ่หลายปานใดนะพี่น้อง แต่ก็มีพอได้ชมได้เบิ่งนะครับผม นี่คือบรรยากาศพี่น้องนะครับผม หลงเหลงอยู่พี่น้องนะครับหลงเหลงแต่ว่าก็ ของเจ้าบ่ลูกนี่ นี่บ่แม่เพิ่น
แม่นครับ
โอ้ย เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นซ้ำนี่เบิ่งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นลูกพ่อใด
อ่า
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดเพิ่นมีใบเกิดเอาเบิ่งกันนะลูกพ่อใด เจ้าฮุตตันโอ้ยนี่ลูกสาวฮุตตันพี่น้อง ลูกสาวฮุตตันสุดยอดเลย โอ้ยลูกสาวฮุตตันสีแดงจัดจ้านตะนอกตั้งตรงขาหนาน้ำไตดีต่างข้อชัดเจนพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยงามได้ปีแล้วบ่ลูกชนปีแล้ว
ยังบ่ปี
บ่ทันพอปีอยู่ป้าดโธ่พี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น นะครับอุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ยเรื่องเครื่องเพิ่นเครื่องดำงามดีพี่น้องนั่นแม่เพิ่นแม่ท้องแล้วบ่ลูก
ปลาท้องนะครับ
ท้องใส่พอได้ไว้
ลืมใบมากครับ
โอ้ลืมใบมาลืมใบมาบ่เป็นหยังท้องแล้วเนาะนี่ลูกสาวเพิ่นแม่ท้องแล้ว
ลืมใบมา
คันซื้อไปกับแบบเอาไปรุ่นเอาซื้อ2ได้3ในราคา100,000 กับ 5,000หรือเท่าไหร่
105,000ครับ
100,000 กับ 5,000พี่น้อง
แยกลูกก็แยกเดือนครับ
แยกได้คันตะลูกเดี๋ยวพี่น้อง
แยกลูก50,000
50,000ตะลูกนี่50,000บุ้ย ลูก50,000ได้พี่น้องนี่ต้นโตดี ราคาพอต่อรอง50,000ได้พี่น้องก็ไปเป็นพอคอกพอขายได้ต่อรองได้อีกเนาะ ต่อรองได้อีกพี่น้อง
กันต่อได้หลายกว่านี้
โอ้ เว้าถือกันต่อได้หลายก็นี่เพิ่นว่านายห้อยหน่อยเพิ่นคือเว้าเก่งแท้เนาะบาดนี้เนาะนายห้อยหน่อยแม่เพิ่นกันแยกก็หาคือกันเนาะ
แม่น
หากับ5,000แต่ว่าก็ลดได้เนาะลดได้ถ้าซื้อมื้อนี้ต่อรองนี่ลดได้อีกหนังหนาสายใหญ่ดีลูกเพิ่นมาจากไสลูก
จากเรื่องลูกค้าครับ
โอ้เรื่องนกท่าเนาะจากเรื่องนกท่าเอาฝากเบอร์โทรในลูก
082
082
750
750
5048
5048พี่น้องเพิ่นเอาแม่ลูกลูกแม่ลูกงามลูกฮูตัน
2ได้3นะ
ซื้อ2ได้3ได้ทองอีกแต่ว่าในทองเพิ่นจื้อบ่ได้เพิ่นจื้อบ่ได้เพิ่นลืมเอาใบมาแต่ว่าตัวนี้ฮูตันมีใบเกิดพี่น้องอ้าวขอบใจหลายลูกมันหมานเด้อได้ขายนะครับ100,000 กับ 5,000พี่น้อง งามดีนะครับผม สุดยอดนี่แม่สาวหน่อยงามพี่น้องบ่ได้นอนนี่เนาะงามดี สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำแม่สาวหน่อยเนาะแบบงามพี่น้อง หัวแบบงามลูกพ่อใดคือ
ลูกซีไว้ครับ
CY 096ดิบ่ CY 096ลูกสาว CY สีแดงจัดจ้านพี่น้องสีดีหางาม น้ำไตงามพี่น้องเอาอีหล่ะงามดีเฮ็ดเขามาแล้วเนาะ แต่งเขาเรียบร้อยพี่น้อง เมางาม ต้นตัวดีโอ้เชื่องๆพี่น้องงามดีอีหล่ะเปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิดด้วย43
43เนี่ยโอ้ยราคานี่ พอต่อรองพี่น้องเอาไป จดเอฟได้เด้นี่เนาะเอาไปจดเอฟได้งัว ลูกสาว CY 096พี่น้องหนังหนาจาใหญ่หนังหย่นๆเลยพี่น้องใหญ่ไปหนาเขาเอิ้นว่าใหญ่ไปหนาเนาะนี่เนาะ บ่ทันถึงปีเนาะ
บ่ครับ
บ่ทันถึงปีอยู่มาจากไสครับ
ที่ละ
ศิลาราชราศีสไลเฮาพี่น้องจากศิลาราช เท่าไหร่กันล่ะเฮ้ย43เนี่ยโอ้ยพี่น้องราคาพอต่อรองงามดีเอาไป เอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
098
098
624
624 3661พี่น้องแม่สาวหน่อยลูกสาว CY 096งามดี โอ้งามอีหลีตัวนี้43เพิ่นเปิดไว้พอต่อรองเพิ่นแต่งให้เบิดละงามละสวยละเนาะ แถมฮอดขุมงามๆ <laughs> เพิ่นว่าโอเคครับขอบคุณหลายๆมันมานครับผม ย่างต่อพี่น้อง
มึงบ่ได้อ้าย
หัวงาม
บ่ครับผมได้ก็ดี
แม่สาว
ได้ว่ารุ่นนี้ก็คือ80,000นี่ผมสิซื้อฮอดของงัวกิน
สวัสดีครับสะดวกให้ข้อมูลบ่น้อแม่นี่ อ่ะ ลองเบิ่ง
แล้วครับ
แม่สาวบ่ แม่สาวท้องบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะวันทองเนาะซ้ำนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด31
31โอ้31พี่น้อง
มัธยม
สีกาบไรเพิ่นเอิ้นสีกาบไรบ่สีแดงปานใดสีนวลๆนะครับสีกาบไร31เพิ่นเปิดไว้สูง130ได้พี่น้องน้ำไตงาม มันก็ดีเนาะ31เพิ่นเปิดไว้เอามาตัวเดียวบ่ อ่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นลืม
เบอร์โทร
โอ้เพิ่นลืมเบอร์โทร
ที่จำได้ครับ เพราะว่าเบอร์นี่พ่อกินแต่เราว่าศูนย์มันหลาย
โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเบอร์โทร31เพิ่นเปิดไว้งามอยู่ครับต้นโตดีหนังหนาซาใหญ่ดีสีออกกาบไหลนะครับผมงามอยู่ ตัวนี้แหละครับบาดนี้ สายหูเนาะ ท้องบ่ บ่ทันท้องเนาะสายหูโตบักใหญ่พี่น้อง100เกือบ150แล้วเนาะ145บวกแน่นอนความสูงเพิ่นใหญ่อีหลี ต้นโตดี เนาะ อาจจะถึงเนาะ สูสี สูสี เครื่องดำหางยาวอู้หางยาวพี่น้องได้จักโตแล้วลูกเพิ่นนี่
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียวเนาะในท้องมีวะ
บ่
โอ้บ่ได้ผสมอู้โตยาวพี่น้องสายหูงามดีหางยาวดี เบิ่งต้นโตดีเปิดเท่าใดก่อน
47
47 47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอู้ยถอยออกมาอีกก่อนมันสูงทายทำบ่สะดวก <laughs> เพราะว่าโตสูง โตสูงแห้งก็ถอย
เดี๋ยวมัน สวยซะกัน
อ้าว งามอยู่งามอยู่งามแล้วอ่ะ47ได้พี่น้องนี่47เพิ่นเปิดไว้งาม ต้นโตดีงามดีพี่น้องแต่ว่าเอาไปใส่พอดังๆคุ้มหูอยู่นี่สุดยอดเลยใส่บามันแดงๆไว้มาจากไสเฮ้อ มาจาก
ยโสนี่ล่ะ
ยโสเฮาบ้านใด บ้านใดเฮ้อ
อันใดไง
โอ้บ้านก็ได้ไงนี่ตัวอยู่น้ำกันนี่ตัวนี้อ้าวฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
09333 3ตัวเด้อ
09333
เออ
ยังอีก
แล้วเบิดแล้วบ่
เบิดละ
59282
59282ห้อย
สัง
ห้อยสังไว้ไอ้สังนี่ตัวไอ้สังบัตรอันใหญ่ๆนี่ตัวนี้ จื้อได้อยู่บ่ ไอ้สัง
โอ้ยถอดปากกอง
น้อง ตอโกน้องตอโก ตอโกมันพับน่ะจื้อบ่ได้วะ <laughs> คนมันพับ
ชื่อได้เดี๋ยวพา
ไอ้
ปาก จำมันบ่ได้
ไอ้สังไอ้สังจื้อได้แล้วมันคะได้ไงอ่ะ47เนาะเพิ่นเปิดไว้47พ่อต่อรองห้อยสังบันคะได้ไงพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ สายหูงามดีโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาไปเอาอยู่บ้านก็ได้ เลยจากนี้ไปบันสว่างเชียงหวาง อ๋อบันเชียงหวางก่อนเนาะสว่างโน่นคอคะได้ใหญ่ท่อนเนาะ โอ้เขาบ่ได้ตุ่มกันภาพโลดเนาะโอ้เอาโอเคก็เลยใจบันคะได้ใหญ่โลดเขาละมานเขาอยู่บ่มื้อนี้ เฮ้มานอยู่บ่
บ่
บ่บ่ น้ำบ่ท่วมมันคือสิบ่หมาน
มาอันไหนมันมันหยา
โอ้พ่อคนบ้านเดียวกันพี่น้องบ้านก็ได้ไงไอ้สัง
เขาสิได้อยู่ที่
ผมเป็นเด็กหน่อยเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแต่กี้ <laughs> โอเคโอเคขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อขอบคุณเลย
ไปอยู่ไส
ผมก็อยู่นี่ล่ะก็อยู่ภาพนี่ล่ะ
เอาบ่แม่นเอาเมียอยู่ไส
ผมก็อยู่นี่แหละ อยู่ภาพนี่ล่ะ ก็แม่นแต่ล่ะก็อยู่ภาพนี่แหละ
เข้าใจอยู่มันมาถอดปากอ้ายมันจำบ่ได้ดิ
บ่กะตอโกฮู้อยู่ว่าตอโก เฮ้ ฮู้ตอโกอยู่ว่าก็น้องไอ้โก
ก็นั่นล่ะ
วันพับ
คนเลยวันว่าเรื่องของไก่
ว่าแล้วก็วันพับนี่น้องตอโก
พ่อไม่ชื่อรวมเล่าต่อกู
เออนั่นละนั่นละ
เมีย
นั่นละ
ซุ่มเพิ่นก็อยู่บ้านน้อง
น้องต่อแม่นอยู่น้องต่อละ ก็มาจากบ้านน้องต่อบ้านสมหวัง Channel ฝากในเด้อบ้านสมหวัง Channel นามสกุลสมหวังบ้านน้องต่อบ้านน้องต่อแม่นเบิดนั่นล่ะนั่น <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆมัน ครับผม
จำบ่ได้ดิ
ว่า <laughs> ครับ มาห้อยไอติมบาดนี้โอ้ยสุดยอด
แม่ลูกผู้ครับ
แม่ลูกผู้ลูกคือมางามลูกซี่ไว้ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายได้เนาะ มันต้นโตดีหนังดีนะครับสาใหญ่เลย สูง150ได้เนาะแม่เพิ่นเนาะท้องบ่
ครับผมยังครับเพิ่งผสมได้เดือน
โอ้เพิ่งผสมสูง150ได้พี่น้องสีแดงจัดจ้านแดงเข็มเลยพี่น้อง น้ำดีน้ำใจดี เนาะนมจีเต่าหางยาวลากดินพี่น้องเครื่องดำดี โอ้ยเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องอุ้ยต้นโตสุดยอดเลยต้นโตหน้าตากระบาลใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายได้แต่ว่าถ้าได้แต่งเขานี่ลูกชายเพิ่นลูกชายซี่ไว้นะครับผมเปิดเท่าไหร่คมนี่วะนี่
75,000 บาทครับ
75,000พี่น้อง75,000ซื้อสองในทองเอาไปรุ่นเอา
ครับผม
ได้สามเอาไปรุ่นเอาเนาะ ห้อยไอติมจากเสนางคณิคม นะครับผมเพิ่นเอางัวงามๆมาฝากพี่ต่อน้องแม่บางใหญ่ได้อพี่น้องคมบางใหญ่อ้าวฝากเบอร์โทรห้อย
062 ครับ
062
532
532
7832 ครับ
7832ห้อยไอติมเสนางคณิคมพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้75เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้แม่บางใหญ่ ลูกก็งามพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมานะครับผมครับผมครับ ยังต่อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางนะครับผมก็ มีประมาณนึงพี่น้องบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกมาเลาะมาเปิดราคาก็ได้ประมาณนึงก็บ่ได้ครบบ่ได้หลายปานใดพี่น้องก็ คงเสียไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่ ให้การสนับสนุน นะครับให้การติดตามบ้านสมหวัง Channel มาโดยตลอดก็ขอฝากช่องหนึ่งช่องบ้านสมหวังงัวงามไปอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องพี่น้องอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพจ แฟนเพจ นะครับผม นะครับ ซอยกันกดติดตามให้นำแน่พี่น้องเป็นช่องน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อกราบขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่าง Channel บ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับผมร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันพี่น้องสำหรับวันนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ